คอมเมนต์ดีๆ ด้วยนะจ๊ะ
ยายลองระวังเป็นลม FC บอกว่ายายลองระวังเป็นลม
เฮ้ย ไอ้เยอะ ไอ้เยอะ เฮ้ย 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 โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้โห จะมีใครเนาะตบรางวัลบ้างนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาต่อยจัดเพลงได้มันมาก ตอนนี้รอเด็กชายแดงฮะ เด็กชายแดงไม่ออกเวทีสักที ยาดมยาหม่องเตรียมพร้อมเด้อ เด็กชายใน
ท่าเต้น ท่าเต้นปอบหยิบนะครับ
เฮ้ย เอว เอว ระวังหัวเข่าด้วยเด้อ เด็กหญิงลอง เด็กตาถารอ เด็กชายถารออยู่บ้านเร็ว กล้อง กล้อง กล้องหลบกล้องหน่อย เออ อันนี้ไม่มีใครยอมแพ้ใครอะ ยาวไป ยาวไป เฮ้ย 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 มาแล้ว เด็กหญิงคำใสมาแล้วค่ะ มาแล้วเด็กหญิงคำใส อ่ะ ยายคำใส แม่ โอ้ ไม่ใช่ เด็กหญิงคำใสบอกว่าไม่มีขนมให้หนูเลย
ลุงจิม ลุงจิมตะคริวกินเหรอ
สวัสดีค่ะ
ลุงจิมตะคริวกินแล้ว
หลานยายมันบ่ได้ เสียไปให้หลานอีกคน เอาให้แล้วก็บักอันนั้นก็ให้อีก
ว้าว เด็ก อ๋อ ผอ. มาแล้ว ผอ. ผอ. จิมมี่นะ วันนี้ลุงจิมมี่เป็น ผอ. โรงเรียนนะวันนี้ คุณครูประจำชั้นก็คือย่าหนิงนะฮะ คุณครูประจำชั้นเชิญไปข้างหน้าด้วยนะคะ เฮ้ย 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 ดูลีลา ผอ. นะฮะ
ตะคริวกิน ตะคริวกินครับ ตะคริวกิน
ผอ. บอกว่าตะคริวกิน ผอ. ลีลาไม่เบาฮะ เฮ้ย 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 ดูเด็กหญิงดานะฮะ อมยิ้มด้วย
ไม่มีรางวัลเลย
ยูทูบสายลุงพลน่ารักกันทุกคนนะคะ มาแล้วเด็กชายเปาฮะ ไม่ยอมวางเป้เลยฮะ สงสัยจะมีเยอะฮะ เฮ้ย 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 โอ้ ได้รางวัลแล้ว ผอ. มาแจกรางวัลแล้ว คนละ 20 บาท 20 บาท เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่
สายสะโพกยกเอวแล้ว ผอ. แลกเงินมาแจกโดยเฉพาะเลยนะฮะ งานนี้ ใครเต้นได้รางวัลละ 20 บาท ผอ. ใจดี
โอ้โห ข้ามหน้าข้ามตาเลยนะ
เต้นจริงจ่ายจริงฮะ โอ้โห เด็กหญิงลองได้ 100 บาทฮะ สวัสดีทุกคนนะ เข้าสู่ดีเจแอนด์แฟมิลี่ ผอ. ระวังขาเคล็ดด้วยนะฮะ ผอ.
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
เฮ้ย เฮ้ย
คนรักษาไก่ไม่เป็น
อย่าลืม อย่าลืมคนเปิดเพลงเด้อ ผอ. จ๋า คนเปิดเพลงได้รับรางวัลด้วยเด้อ ผอ. เฮ้ย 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 โอ้โห ผอ. ให้คนเปิดเพลง 100 บาทนะ ออกมารับเลย มาต่อยมารับรางวัลด้วยจ้ะ 100 บาทจาก ผอ. จิมมี่ เรื่องจริงฮะ จ่ายจริง
เอาไปไหนคนน่ะ
มาต่อยมาแล้ว ผอ. ใจดีนะวันนี้ ผอ. ใจดี
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายเด้อ แดดนี่ยายก็มาเต้นให้
รับไปเลย 100 บาท เอ๊ะ ปรบมือหน่อยเร็ว จากการเปิดเพลงมันฮะ โยก โยกเร็ว สายเร็ว เฮ้ย เฮ้ย
อยากฟังก็อยากได้เงินมาแน่
เอ้า ยาย เอ้า เด็กหญิงคำใส จักสิเหนื่อยแล้วบ่
แม่สู้ๆ แม่สู้ๆ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ให้แม่ได้ใส่ชุดนักเรียน
งานนี้เด็กหญิงออฟไม่ยอม
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
เด็กหญิงดาก็ไม่ยอมแพ้ใคร มาแล้วเด็กหญิงปานฮะ
เอาถึงพันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะเต้นใส่แดดค่ะ เต้นใส่แดด
เป็นจริงจ่ายจริงฮะ จาก ผอ.จิมมี่ เรื่องจริง จริงบ้างไม่จริงบ้างนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผอ.นี่ก็ไม่เบานะ ลีลานะ
วันนี้ขอเป็นสาว 20 ดีกว่า ฉีดยามาก็หายแล้ว
อ้าว เด็กหญิงคำใสไปฉีดวัคซีนมาแต่เต้นได้ฮะ วัคซีนหนีเลยฮะงานนี้
โอ้โห นอนหลับทั้งวัน
เฮ้ย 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 โอ้ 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 อ่ะ เด็กหญิงดาเร็ว
เด็กหญิงออฟนี่ โอ้โห เอวใช้ได้เนาะ
แม่คำใสเอวใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
การเต้นคือการออกกำลังกายฮะ หน้าท้องลด หุ่นสวย สุขภาพดีนะคะ ยืดเส้นยืดสายวันละนิด จิตแจ่มใสนะคะ กระดูกแข็งแรง โอ๊ะ โอ๊ะ ว้า
โยกขาหน่อย โยกขาหน่อย
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยค่ะ